I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart. In this cruel little world, let's hold hands together. We can share forever.
Top of the Town.
Maybe someday the sky will be colored with our love.
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครั บ
Top of the Town ค่ะ
Top of the Town
ทางช่องซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะ
เปลวเพลิงแห่งโลกมายาครับ
อุ้ยจริงๆ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
คือเราอยู่ในสตูดิโอของอะไรนะสินเจริญ
ไม่ใช่ เราอยู่นี่คือเป็นบ้านเป็นครอบครัวแล้วต้องพูดถึงครอบครัวสินเจริญ
อ่ะเป็นบ้านเหรอ สตูดิโออยู่ในบ้าน
ใช่ เพราะวันนี้นะคะเรานะคะคุณผู้ชมคะโยแล้วก็ต่อเนี่ยจะมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษพิเศษค่ะ
โอ้โห
พิเศษจริง ๆ ค่ะ
ยังไงเขาคือใคร
รู้จักคุณสุทธิศักดิ์สินเจริญป่ะ
พี่ใหญ่แห่งบ้านสินเจริญ
แน่นอนค่ะ
คุณบอม
อ่า
อ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ถ้าอยากจะรู้จักกับพี่บอมมากขึ้นวันนี้ขออนุญาตยืมสตูดิโอของพี่เขามาอยู่แอบเอาตรงฉากเขาเนี่ยค่ะ ในช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วง ภาพเก่าเล่าเรื่อง
ครับกลับเข้าสู่ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องครับ
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บอมนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องต้องต้องชื่อจริงหรือจะชื่อเล่นดีคะแนะนำตัว
ผมแนะนำเป็นควบคู่กันไปเลยดีกว่า
อ่า
ผมชื่อจริงชื่อตามที่พระตั้งให้ครับชื่อสุทธิศักดิ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สุทธิคือความบริสุทธิ์ครับ
ค่ะ
ศักดิ์คือสิ่งที่ได้มาด้วยความสะอาด
ค่ะ
สุทธิศักดิ์ครับ เพราะฉะนั้นคำว่าชื่อสุทธิศักดิ์ก็ทำให้เราบอกได้เลยว่า ผมประกอบสัมมาอาชีพสุจริต
สุจริตอ่า
ครับ นามสกุลสินเจริญครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นคุณแม่ตั้งให้ไม่ได้ให้พระตั้งชื่อว่าบอมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะ พี่บอมเป็นชื่อเหมือนน้องชายเลยยกมีน้องชายชื่อบอมเหมือนกัน
พี่โยสวัสดีฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โยแล้วก็สวัสดีพี่ต่อนะฮะ
เอ้ยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บอมมากที่ให้เกียรติรายการของเราได้มานั่งอยู่ที่การในฉากสินเจริญแท้ๆเลยนะเนี่ย โอ้เชิญแขกวันนี้ขออนุญาตเป็นแขกได้ไหมคะ
ไม่ต้องลงทุนเลยเนาะเราจัดการมาให้เรียบร้อยหมด <laughs> ไฟเฟยแอร์
ค่ะ
ฉากสีสัน
พี่คะโยจะถามพี่ประวัตินิดนึงโยคิดว่าหลาย ๆ คนคงสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอมเนี่ยเอ่อเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะ
ฮะ ผมเป็นคนจังหวัดกรุงเทพฮะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนอยุธยา
ค่ะ อือหือ
คุณแม่เนี่ยอุดร
เป็นลูกครึ่งนะ
ก็ส่วนผสมของคนไทยเลย
ค่ะลูกครึ่งอุดรกับอยุธยาใช่ไหมพี่
มาตั้งรกราก มาอยู่กรุงเทพเนาะ
ค่ะแล้วพี่บอมจริงพี่บอมเป็นเอ่อมีนอกจากพี่พี่พี่อีกสองคนเนี่ยพี่บอมยังมีพี่สาวหรือพี่ชายหรืออะไรหรือมีแค่นี้คะพี่
เรามีกันสามคนพี่น้องเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
บอมเบิลแล้วก็บอยผมเป็นพี่คนโตฮะ
ค่ะ
ฮะ
ตอนแรกแรกเนี่ยพี่ด้วยความที่พี่เป็นพี่คนโตเนี่ยพอมีน้องออกมาเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกที่เรามีน้องชายสองคนก็จะเป็นความรู้สึกอยากลองเขาเหมือน คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าบางทีเราก็อยากลองเป็นลูกคนเดียว
อ่า
ด้วยสาเหตุที่ว่าเอ๊ะทำไมน้อง ช่างสร้างความวุ่นวายในบ้านเหลือเกินผมมั่นใจว่าหลายครอบครัวที่มีพี่น้องเยอะๆแล้วบางทีเราคงอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ถ้ามีเราคนเดียวก็คงจะดีเนาะ
อ่าฮะ
ทรัพย์สมบัติทั้งหมดความเอาใจใส่ของพ่อแม่ตกมาอยู่ที่เรา บางทีก็ด้วยความมีน้องชายอย่างเดียวก็บางครั้งก็อยากมีน้องสาว
อืม
อยากได้ลองหวง น้องสาวบ้าง
อืมค่ะ
ก็โอเคแต่ทั้งนี้นั้นเราก็ต้องอยู่ในโลกความจริงเรามีน้องชายสองคน
ค่ะ
ซึ่งบางทีก็ดื้อรั้นฟังเราบ้างไม่ฟังเราบ้างแต่ในที่สุดเราก็ต้องมีหน้าที่ที่ทำให้ เราสามคนพี่น้องดำเนินทุกสิ่งทุกอย่าง ร่วมกันด้วยความเข้าใจ
อืม
ใครดื้อกว่ากันครับพี่บอม
น่าจะเป็นทั้งบอยทั้งเบิ้ลมีอัตรา ในความดื้อไม่แตกต่างกัน
อืม
เพราะว่าตัวเบิ้ลเองนั้น ก็ก็
เห็นเงียบๆนิ่งๆเนี่ยค่ะ
นิ่งๆแต่เขาก็จะมีวิธีในการคิดสร้างสรรค์งานทำงานบางอย่างเขาก็จะมีกติกาของเขาเองบอยเองก็เช่นกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
บอยเองก็จะมีข้อแม้ในการที่จะ คัดเลือกผู้ร่วมงานต้องถูกนิสัยใจคอเขาต้องสนุกสนานได้ต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะมีเรื่องหนึ่งก็คือว่าข้อจำกัดของแต่ละคน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจุดร่วมกันให้ได้
อืมคราวนี้ว่าพอพี่อย่างนี้แปลว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงพี่มาเลี้ยงครอบเลี้ยงดูพวกพี่มาด้วยความ อ่าเข้าใจพี่จึงเข้าใจน้องๆหรือเปล่าคะคุณพ่อแม่เลี้ยงพี่มาอย่างไง
พ่อคุณแม่เหรอครับ ก็เลี้ยงเราให้เรารู้สึก มีอิสระทางด้านความคิด
อือฮึ
ที่เราจะทำอะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเลี้ยงเรามาให้เราแบบเป็นคนที่อ่อนน้อมต่อโลกดูแลผู้คน
อือฮึ
อย่างนี้ครับเฮ้ยเขาถ่ายรายการทีวีอยู่มาคุยโทรศัพท์อะไรเสียงดังเนี่ยพ่อไปสอนให้เป็นคนแบบค่อยๆพูดจาดูแล
<laughs> อ่า ค่ะ ค่ะคือไม่ไม่ค่อยดุเลยไม่ค่อยดุ
ระหว่างที่ ระหว่างที่พี่เล่นมุกด่าคนกล้องก็แพนไปด้วยสิครับ <laughs> เขาจะได้รู้ครับ
แต่แต่กล้องแต่กล้องเกิดอาการตกใจเล็กน้อยค่ะแต่กล้องเกิดเกิดอาการตกใจเล็กน้อย
พ่อสอนให้ให้เป็นคนที่อ่อนอ่อนโอนต่อคนรอบข้างครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ให้ดูแลรักษาน้องๆให้ดี
อืม
เฮ้ยลูกกาลเทศะไปดีเขาทำงานอะไรกันอยู่อ่ะ
อ่าถ่ายเลยค่ะ
นี่
ค่ะอันนี้เป็นมุกค่ะอันนี้เป็นมุก
เขาถ่ายรายการอะไรกันอยู่
มุกว่าพี่จริงไหมจริงไหมหรือจริงไหมพี่
ผมว่าคุณพ่อพี่ต้องสอนให้พี่เป็นคนรู้จักพูด
พ่อ พ่อสอนให้เราเป็นคนที่แบบมี ความ
คุณ
รู้สึกว่าเอื้ออาทรแล้วก็
คุณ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 ผู้ชมคะคือตอนนี้นะคะตอนนี้นี่เป็นคนที่เอื้ออาทรนะคะมากเลยค่ะ
เป็นคนที่มีพฤติกรรม มีมารยาทโดยเฉพาะอย่างเด็กร่วมงานที่ทำงานกับเรามาบางทีเราก็ต้องให้ความเมตตามัน
อ่าค่ะคือ
ดูแลมันเนี่ยดูแลมันเวลาทำงาน
อ่าคุณนี่คือการดูแลคุณออยนะคุณออยนี่เป็นอ่าผู้ช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นผู้ช่วยครับ
อ่าเป็นผู้ช่วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีการดูแลอย่างนี้เลย
นั่งต่อหน้าแขกนั่งให้มันสุภาพบอกกี่ครั้งให้ยกเข่าขึ้นมาอย่างนี้
อ่านะคะ นี่คือคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูให้เป็นคนมีความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเวลาคุยจะต้องนั่งพับเพียบนะคุณออยต้องเข้าใจนะคะอ่าต่อเลยค่ะ
ความเรียบร้อยในตัวเองครับ ครับผม เออเปลี่ยนมุมมาคุยตรงนี้บ้างก็ดี
ดีค่ะโอเคค่ะดีขอบคุณที่ยืน
แต่มันจะเป็นอีกมุมนึงอีกมุมนึงนะโยนะเป็นมุมไหนๆป่ะระหว่างที่สัมภาษณ์แล้วก็มีคนดีลงานไป
ได้พี่ไม่เป็นไร อ่ะ ได้ได้ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการทำธุรกิจไป
นี่เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอมนี่เป็นคนที่ยุ่งมากๆคุณผู้ชมกว่าที่จะได้คิวเนี่ยเมื่อสักครู่นี่เป็นในเป็นในแบบใช่ไหมคะ
เดินแบบ
ใช่ไหม
เดินแบบนี่นะ
ค่ะ
เป็นสิ่งเดียวเลยนะที่ไม่มีสิทธิ์
ค่ะ ทำไมล่ะพี่
<laughs> อย่าพูดเลยไม่มีสิทธิ์หรอก
แน่พี่หนูหุ่นเซ็กซี่อย่างนี้หนูยังถ่ายแบบได้เลยพี่
เรา decoration ตรงนี้ต่อตรงนี้
อ่ะโอเคนะอ่ะต่อต่อเชิญเลยค่ะ
ไอ
คือจะจัดนะคะนะคะอ่ะโอเคค่ะได้เลยค่ะนะคะ
โยยืน ลงตัว
อ่าค่ะโอเคต่อเลยค่ะพี่ค่ะเมื่อกี้พูดผ่านถึงเรื่องอะไร
ไม่เคยไม่เคย
นี่อยู่ในช่วงไหน
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
ไม่เคยมาสัมภาษณ์ ไม่เคยมาสัมภาษณ์ใครแล้วงงขนาดนี้
ไม่ปกติต่อเขาจะงงเอาพี่ต่อถึงขอโทษคุณผู้ชมค่ะขอต่อนะคะค่ะพี่คะแล้วพี่เรียนที่ไหนคะจริงๆแล้ว
อ่า
จบทางด้านดนตรีโดยตรงหรือเปล่า
ผมเรียนที่ครั้งสุดท้ายเลย เรียนที่วิทยาลัยช่างศิลป์
นี่คือครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เรียน
ครั้งสุดท้ายที่เรียนหนังสือ
เอาครั้งแรกครั้งแรกก่อนพี่
ครั้งแรกเรียนโรงเรียนอนุบาล
อ่า
ชื่อโรงเรียนละออุทิศ
อ่า
ดีดีละออุทิศสอนให้นักเรียนทุกคนชอบศิลปะ
อ่า
วาดรูปเอามือไปละเลงสีจากนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่จะส่งไปเมืองนอกแต่ว่า
อือฮึ
มีปัญหาตอนนั้นมีปัญหามาก
ค่ะ
ไม่มีเงินเท่านั้นเองก็เลยไม่ได้ไปก็เลยก็เลยเรียนต่อชั้นประถมที่โรงเรียน
อืม ค่ะ ที่อินเตอร์
สมาคมสตรีไทย สมาคมสตรีไทย
อ่าคืออะไรคะพี่
โรงเรียนสมาคมสตรีไทย
อ๋อ
แล้วก็เรียนชั้นมัธยมต่อมาก็เรียนเรียนชั้นศิลป์
ค่ะ อ๋อพี่ก็เลยเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันออกแนวศิลปะศิลปะเป็นคนที่ art art อย่างนี้พี่
อาร์ตไม่ได้เกิดจากการ ความคิดหรือการกระทำตัวนะ
อือฮึ
มันเกิดจากความรู้สึกข้างใน
ค่ะ
เราชอบอะไรที่มันสวยงามคนทุกคนชอบอะไรที่สวยงาม
อืม ค่ะ
แต่เมื่อเราชอบอะไรที่สวยงามแล้วเราก็น่าจะลงมือประดิษฐ์และก็สร้างสิ่งที่สวยงามด้วยเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่านักศิลปะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม อือฮึ
คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยชอบความสวยงามอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่คนที่เอาความสวยงามในใจมาสร้างสรรค์ก็เลยจะได้เป็นนักศิลปะหรือศิลปินซะ เราเองเราก็เอาความสวยงามที่เรารู้สึกชอบมาแต่งเป็นเพลงบ้าง
อืม
มาทำเป็นฉากรายการทำรายการทีวีทำหนังสือหรือแม้กระทั่งเขียนรูปอะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ
เราก็เลยเหมือนกับเป็นนักศิลปะไปซะงั้น
ไม่แล้วพี่เนี่ยพี่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบศิลปะตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ชอบครั้งแรกเลยนะ พี่ชอบปั้นหุ่นสมมุติว่าเนี่ยหุ่นพี่ก็จะมีการแต่งแต้มสมมุติว่าตอนนี้เราทำทรงผมแล้ว
อือฮึ
แก้มมันเยอะไปพี่เราปิด
อืม
Close up close up มาเลยนะ
อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะ
close up มาตรงตรงผิวหน้าเลย
คือคือเป็นการแกล้งพิธีกรเล็กน้อยพี่
พี่ก็จะ
อืม
มีการรู้สึกว่า เอ๊ะ มนุษย์ทุกคนเนี่ย มันมีสรีระ
อืมอืม
มันมี figure ที่น่าสนใจ
อืมอืมค่ะ
แก้มที่น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมขอบคุณค่ะคุณ
พี่ก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างธรรมชาติแต่งแต้มและแต่งเติมมาให้เรา
ใช่ ใช่
เพราะนั้นเราควรจะรู้สึก เสพแล้วก็สร้างสรรค์ธรรมชาติให้มันสวยงามต่อไป
อ่า พี่เรียนคนนี้บ้างก็ได้ อยากคุยบ้างอ่ะคุยเด็
ใจเย็น พี่กำลังหาจังหวะอยู่
ค่ะแล้วนี่พี่ยังคุยไม่หมดเลยพี่เพิ่งนะเรียนก็เรียนเรียนเรียนขั้นสุดท้ายที่จำได้เรียนทั้งศิลป์ใช่ไหมพี่
เฮ้ยพี่มาผ่านนี้พี่เนี่ยจะเป็นการพูดคุยนะ
อ่ะฟังให้อ่ะ
ในใน
ได้
step ที่ไม่น่าไม่น่าเชื่อ
ไม่เป็นไรพี่
เอาเล่นเอาเล่นนี้ด้วย
อ่ะเริ่มไปด้วยอ่ะถือไปด้วย
ตากล้องเดินตามผมไปครับ
อ่านะคะ
เดินไปครับ แล้วก็พยายามม้วนตัวตามขั้นบันไดลงไปนะครับ
อ่า นะคะถ้าตกคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามีกล้องเกิดการตีลังกาตีหงายขึ้นมานี่ก็ไม่มีอะไรแปลก
ม้วนตัวตามขั้นบันไดลงไป อันนี้จะเป็น top ที่อยู่ข้างหลังฉากเรา
อ่า
พิธีกรจะถูกนั่ง
นี่นะคะ
ข้างล่างเป็น